คันมันมาเกาคันก็เกาข้างในตี้มาเกาตรงนี้แล้ว
เออโอเคกู
ไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้โห กูหมายถึงมึงข้างในโลงไม่ใช่หมายถึงข้างในผ้า
กูกูกูก็คันข้างในจริงๆอ่ะ
อุ้ยมึงได้เอ้ยได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ ค่าอะไรวะ
กูได้ค่าถุงเท้ากับค่ายากู
ค่าถุงเท้าเหรอ
เออ
หลวงพ่อให้
ลูกพ่อให้กูนั่นน่ะ โอ้โหสกปรกมากเลยต้น
น้ำดำเยอะ
น้ำแม่งก็ต่ำ
หลวงพ่อไหนวะ
ตุกพลมึงมึงมึงลองลองเถอะเดี๋ยวเขาก็มา
หล วงพ่อ เจ้าขา
สนามึง
กูว่าน่า ทั้งย่ามน่าจะมีให้มึงแล้วก็หมดแล้วล่ะลักษณะไม่น่าถึงเหลือกู วันนี้ฝนตกนะบรรยากาศดีนะแล้วลงมันก่อนไหม
รับรางวัลด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
เออ
ขอบคุณรางวัลจากระบบตุ้มที่มอบให้กับน้องนุ่นเนตรชนก
ครับ
หนึ่งร้อยใบเทาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเขาเป็นคนมีน้ำใจเผื่อแผ่คนอื่นเขาบอกว่าเขาขอแค่ร้อยใบเทา
ยอด อืม
และเขาก็ได้เกินมาพอทีนี้เกินมาแล้วคนซื่อสัตย์ครับเอาเงินส่วนที่เหลือที่ตัวเองได้เกินมา ให้แม่เครื่องสี่คนคนละพัน
อ่า
ทีนี้มันเหลือเศษก็ไม่รู้จะให้ใครเลยเอามาให้ผม เศษที่เหลือ ห้าสิบบาท
โอ้กูก็ยังนึกถึงมึงแม่
เออ
กู กูแม่งกู พี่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 หนูจะเอาไปให้น้องเอาไว้ไงเขากูตุ้งมาเกิน
เออ เออ
กูคือว่าเออเอา
อ่า
แล้วมึงให้พี่เชนเท่าไหร่
พันหนึ่ง
ให้พี่น้ำเท่าไหร่
พันหนึ่ง
ไอ้ตองให้เท่าไหร่
พันหนึ่ง
แล้วกูอะ
ห้าสิบ
นี่
มึงเล็กมึงว่าหนึ่งกับห้าไหนมันมากกว่ากันเอา
ก็ต้องห้ามากกว่า
อ่ะแล้วมึงได้แล้วเนี่ยมึงยังไม่พอใจเลยไอ้ไฟ
เออ
เขาได้กันเลขหนึ่งอะมึงได้เลขห้าเนี่ย
เออ
แม่งโง่
กูลืมเฮ้ยฉันขอโทษฉันลืมคิด
มึงโง่ไง
ห้ามากกว่าหนึ่งนี่หว่า
ไม่โง่
งั้นเอาดีไหมแกเอาห้าไปเอาไอ้ร้อยเทาอะไรไม่ฉันเอาไหม
โอ้โห
คือมึงพูดอย่างนี้มึงโดนแล้วนะ
ทำไมอะ
งอมึงโดนนะมึงโดนนี่เฉยมึงโดนเลยนะ
เอาโดนอะไรอะก็ห้ามันเยอะกว่าไง ขอบคุณมากนะครับวันนี้บรรยากาศดีฝนกำลัง
อ่ะกูจะให้มึง
จริงปะเนี่ย
ทุกคนไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ถือว่า หนูไม่เคยให้อะไรน้องเลย
เขาจะเขาจะว่าอะไรฉันเปล่า
ไม่ว่า
จริงเหรอ
เออ เหลือให้น้อง
ครับ
ก่อนให้มึงตะโกนดังๆเลย
เออ
กูจะบ้าแล้วโว้ยไปเลยอะ
พอถ้าเกิด
เออเดี๋ยวกูเอาออกให้มึงติดให้มึง
แค่นี้เหรอ
เออ
พอตะโกนปุ๊บแกให้เลยเหรอ
เออกูให้มึงทั้งหมดพวกเนี้ยกูไม่เอาอะไรเลย
ให้เลย
เออ
พูดคำเดียว
เออ
กูจะบ้าแล้วเว้ย
เออนั่นแหละไม่ต้องใช้คนบ้าใช้ตังค์ไม่เป็น
นั่น โง่นะ
ไม่เป็นไร
แม่งเสียด
เดี๋ยวกูใช้เองกูไม่บ้า
นอกจากตังค์ไม่ได้กูยังเป็นคนบ้าอีกเนี่ย